ออกมาหากินแรงตัวนี้
นะ เขาติดเดือนละ50-60ตัวก็ลองเสร็จ
นั่นเลย
หอย
ห่าวกันมาเนี่ย
แม่
เพิ่งนี้เอาบะหอยถิ่มโอ้
นะหอยนั่นนะมันเอาอยู่บ่หอย
เอาอยู่อ่ะ
เอามาเอาหอยน่ะ
เอามาเอาหอยตัวนี้
งาน
วานห่าวเอาบะหอย
แม่ อีกสองมือพร้อมมัน
มันคายขี่ก่อน คนเพิ่นรถคันนี้ตัวที่มันดังตึงๆ
แม่ กระทาดินมาลงเลย รอดินมา
เข้าบ้านตัวทีนี้ เป็นสายเป็นสายลงแล้วเนาะ
ฝนแล้ว
สวยลงมาเนาะ เป็นเศษเป็นเศษลงมาเนาะ
จากไซบีเรียหนาวมันก็มาพี่
ตายที่ไหน
จากประเทศนอกหนาวมันก็เป็นหิมะมันก็สิมาบ้านเฮา
ออก จะกี่ จะเป็นเด็กน้อยนี่ผู้เฒ่ายังว่ายังเห็นอีแห้งเด้ แห้งข้อค่ำแห้งข้อการเห็นบ่ หากินหมาเน่าหากินยังเน่าสากเน่าในหน้ายังเห็นอยู่เด้
คือจังกานี่แหล้วมันบ่มีผู้ใดนำเขาแล้ว
กากับบ่เห็นหรอกพุ่น ช่วงเป็นเด็กน้อยเนี่ยเห็นอยู่บ้านอยู่หน้าบัดพุ่นพอลงกรุงเทพ ไปกองกันอยู่เขาดิน
ก็อยู่พุ่น
ไป หม่องไหนอุดมสมบูรณ์ก็ไปหั่นล่ะ
ซุ่มในซุ่มไอ้กระรอกกระแตมันนี่กันกระรอกบ่กินกระรอกมันเสร็จแล้วอยู่ในบ้านในเมือง เต็มเลยล่ะครับ
เบิ่งฟ้าเหลืองมาพุ่นน่ะ โอ้ย เอามาได้แม่ วน เมื่อก็คือมาให้มาได้แม่ โอ้ เขาสิได้ถือน้ำถือฝน
ฮอดฤดูกาลมัน ฮอดฤดูกาลมันก็มา ฮอดฤดูก็หัวลม ออกพรรษาลาพระเจ้าก็ไปหาหลองหาลามกันพอเกิด
พุ่นน่ะ มือก็คือ พุ่น
ผู้จ้างเพิ่นก็อยากจ้างอยู่แต่ว่าผู้มันก็โรคภัยไข้เจ็บดอกจักสิว่าจั่งใด ถือว่าก็ดีอยู่ดอกในชีวิตของเราเราก็เกิดทันอยู่ โรคเป็นโรคเป็นภัยในยุคนี้โรคระบาดโรคมา2บาทก็
ตกลงตัวเบาตัวสายไฟ
ฮะ
บ่ <laughs> บ่
ผมบ่มีครีมคันผมมีครีมผมขึ้นเอาแล้ว
บ่
ครับ
โอ้ยังมีความหวังอยู่ตัวนี้
โอ้ย
<laughs> บ่เอานมจ่อยมานำ
บ่ จอยมันเป็นผู้เผา
อืม
เผาสายไฟ
<laughs>
เผาสายไฟ ซุมื้อนี้มันต้องใส่ครีมนะโอ้ครีม
โอ้
ไง
ทางนี้บ้านหมดแล้วใช่ไหมถือฝนกับแมนพอดีเลย
ครับว่าได้
อ่า ไปมุ่งหน้าสู่บ้านโนนตุนข้างหน้าในบ้านโนนตุน ข้างหลังในบ้านโคกลาง มองมันได้เขาว่าเขาเจ้าสีดำ
แม่น
มันน้ำหงดีมันแม่น้ำตีนบ้านบ่
มันน้ำติดบ้าน
แม่นบ่ เนี่ยที่มันหงดีๆนี่ไหม
แม่นครับน้ำตีนบ้านนี่ไหลลง
มีตะกร้ามองนี่เขาเจ้าสีดำ
ก็นาบ่หลายนำล่ะก็พอม่วนๆพอเป็นธรรมชาติพอเป็นวิถี
อืม อืม
ดำมันก็ได้ค่ะ ของหวานเนาะ ผู้ลางคนกำลังถึงแต่ว่าก็ บ่อยากใช้จ่ายแต่ว่าก็เกี่ยวดำ
อันนี้บ้านโนนตุน ลบ นี่เขาเจ้ามาก่อน
เก็บถ้วยเก็บชามแล้วบัดนี้แล้วแล้ว
แล้ว
ตั้งคูณบ่มื้อเช้า
แม่นเก็บดูก
ตักบาตรเก็บดูก เอ้าหม้อก็น้อยลงแล้วล่ะหม้อคั่วอ้อมคั่วแกงก็ได้
<laughs> แรกๆก็ตึงอยืนบ่
มื้อแรกนั่นแหล้วมันจังหลาย
แม่น
คั่วหมูใส่กะหล่ำปี
ผัดหมี่ใส่หยัง
<laughs> ผัดหมี่ใส่หมกกากหมู
<laughs> ป่นปลาทู
คนบ่ทันมี
บ่ทันมีบ่
งานศพบ่มีป่นปลาทู
เจ้
งานศพคั่วหมูใส่กะหล่ำปี
อ๋อ
คั่วหมูใส่กะหล่ำปี
โอ้
ทอดกากหมู ทอดหมูสามชั้น
งานศพอ่ะ
แม่นครับ ซุมไปโฮมมื้อเช้าก็สิผัดหมูใส่กะหล่ำปี <coughs> อ่อมบักฟักใส่สามชั้น
ผู้ใดคือตอนเงาใส่เจ้าหัน
แต่ ไผ
พยักหน้าหัน วันดาลานเนี่ย
พญาลานตัว
ฮะ
พญาลาน
พญาล้าน เอาเจ้าคือแม่นเจ้าหูจังเล่าบ่เนี่ย
แม่น
ทีแล้วพอสอนมาใส่เลี้ยวมาบ่เราเห็นเจ้าจังสิไหม
ครับ แม่นพญาลาน
นั่นนะ พญาล้านบ่
ครับ
อ๋อ
กับหัวล้าน
อืม ทำไมผมหยองเนี่ย
อันนี้
พญาหยอง
พ่อใหญ่หยอง
อืม น่ะ หูจักมัดบ้านในจังหวัดนนตุนนี่
บ้านลุงตุนบ้านโคกลาง
บ้านน้องยางแพรก
น้องยาแพรกแต่กี้เขาเจ้าไปเขาเจ้าก็นะบ่ฮู้ว่าเราซื้อที่อยู่หั้นเนาะ
อืม
ก็บ่ทันมีรั้วรอบขอบชิดดอกนะเขาเจ้าก็รั่วหาหม้องนั้นเป็นหม้องยำจีซอนเขาเจ้าเดะ
มีซ่อนหลายอยู่ติท่าน
ก็เดินนั่นล่ะเดินนาเราโลดล่ะมันเป็นหลุมจีซอนเดะนั่น
โอ้ขี้ซ่อนหลายอยู่บ่
ครับแม่น เขาเจ้าก็ไปหายามจีซอนยามหัวลงพู้นดอกว่ายามมันเกี่ยวข้าวแล้วนะ ได้กบกบอยู่หั้นก็หลายกบอยู่
อืม
แต่ว่าอั่นหลังจากเราไปอยู่แล้วเขาพี่น้องปองปาย
มีรั้วรอบขอบชิดแล้วก็
ครับผู้ใดก็นายแพผู้ใดก็นายแพก็ไปก็แวะถามหากันไปยามกันเราก็อยู่หั้นไปตลอดนะ
อืม
จั่งไอ้อั่นพี่น้องบ้านโนนตุ่นมื้อนั้นเพิ่นไปไถนาก็ แวะเข้าไปเล่นนำมื้อนั้น
อืม
รู้แล้วว่าเราอยู่หั้น มีเจ้ามีจอม
มีรั้วรอบขอบชิดแล้วก็บ่มาลวก็บ่ลวงเข้ามาแล้วทีนี้
ครับก็บ่รู้ก็รู้อยู่ว่าเราอยู่หั้นแหล้ว
ครับ
แต่กี้เพิ่นบ่รู้นะเราก็ไปงานแหน่แล้วก็ บ่ได้มากวาดมาปัดแหน่
เพิ่นก็มายำจีซ้อนอยู่หั่น
เออดัวหานั่นหานี่อยู่หั้นน่ะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ แนวคนเนาะบ่ว่าเพิ่นว่าตัวคันรู้ว่าอั่นเจ้าที่เพิ่น
ครับ บ่อยู่
บ่อยู่แล้วเพิ่นก็รั้วรอบขอบชิดไว้ก็บ่ไปยามแล้วเพราะรู้ว่าเป็นของเพิ่นแล้วนะ
อืมครับ
แต่กี้มันก็คือจั่งบ้านร้างแหม สวนร้างจั่งซี้นะครับ
แม่น
สวนร้างคันมีบักสีดาบ่มีรั้วมีราวแหน่ก็รั้วไปเก็บกิน บักม่วงจั่งซี้นะ
บัดนี้พอรู้เราอยู่แล้วก็เอา
เออ
ปล่อยให้เราเก็บกินซะทีนี้
ทักทาย ก็ไปแวะไปยาม
ไปบ้านเฮาที่นี่พี่น้อง ลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ยมัน
เพียโยนมานี่
ใส่
โยนมานี่ล่ะ
นี่เขาหน้าบ่น
เอามา
โอ้มันเฮายืนอยู่หม่องรอหน้าอยู่นั่นเป็นเหมือนๆอยู่นั่น คือมาแล้ว เขาหน้าในเด้อเทวดาเอ้ย เริ่มหนาแล้วเริ่มหนาแล้วลงเม็ดหนาแล้ว พี่น้อง ฝนตกแล้วที่นี่ ขับรถดีๆแล้วเฮาที่นี่ อ่า
ตกไปเลย
แฮงฝนตกแซงสิเนี่ยไปบ่เป็นเลย
กำลังมาอยู่มั้งมาปั่นอยู่มั้งครับ
ปันอยู่ปฏิท่านบ่สามารถมา
แต่ว่าก็ยัง ประมาณครับ
ดินเหนียวดินเหนียวได้ส่วนนั้น
แม่นเป็นต้นนอกดินครับ
แต่บ่มาปันนี่แล้วแล้วเล่นบ่
มาครับมา
หนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้อง เออ จวดจัดจวดจัดอ้าว อ้าว ว่าจะแห้งแล้ว ต้องเปิดไฟแล้วนะเนี่ยมาที่นี่มาแห้ง มันเป็นห้องมันอยู่เลยเนาะ
แม่น
ห้างฝนไหม ห้างฝนเที่ยวไหม
แล้วฮอดนาเราอยู่ดอก
แต่ว่าถึงฝนตกมันเขามาไต่กบเลย
บ่มาดอก
มาบ่ แต่ได้กับว่ามาบ่
แม่น
บ่ซื้อ <laughs> นอกจากจุ่มเฮางาน
น่าขึ้นของเข้าไปแล้ว ขึ้นของเข้าไปแล้วนอนเลยบัดนี้
เออ
หาแนวใส่ผ้าแล้วนอนเลย
บ่เอาว่าเราเพเอาไหวแล้วติ
บ่ บ่ไหว นอกจากเขาสิมา
เออ
มาแล้วเอิ้นมันมาอยู่
บ่ แต่หัวอยู่หน้าเนี่ยยังอยู่แล้วสามี
แม่น
มีหมู ฝนตกแห้งครับพี่น้องเอ้ยเย็นซุ่มแล้วที่นี่ ซุ่มเย็นแล้วซุ่มเย็นแล้ว มืดเลย มืดตึบเลย พี่น้องครับ ฝนตกก็หยุดเลยครับฝนตกแห้งหลาย หากอยู่ในห้องแล้ววะที่นี่ นี่แหละครับ ฝนสาดก็มาฮอดพี่ น้อง ฝนสาดเข้ามาฮอดพี่ครับ ฝนตกตั้งแต่ออกมาจากนาครับ ฝนตกเป็นชั่วโมงแล้วครับนี่ ท่วมแน่นอนครับ ทั้งได้กระท่วมครับ นะครับ ตกเมื่อคืนที่ท่วมแน่นอนครับ น้ำท่วมฝนฟ้าดีลมเข้ามาเย็นสบายโอ้ยเย็นมีแห้งเด้ นะครับ นี่ครับ กินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วครับนี่ ฝนสาดเข้ามาทางนี้นะครับ ไม่ได้เปิดสัญญาณเน้นนะครับ เปิดแต่วิดีโอถ่ายสื่อนะครับ FC เดี๋ยวเบิ่งนะครับ ส่วน <coughs> เปียกมาพี่เลย มาเบิ่งทางนี้ที่นี่ครับพี่น้อง พี่แล้ว ส่วน ต้องปิดหน้าต่างไว้ครับเพราะมันสาด ตรงนี้ก็เปิด นี่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะได้ปิดมือถือไว้นะพี่น้องเด้อ แจ้งข่าวว่าฝนตก น่าจะตกทั้งคืนนะครับเพราะว่า ดูท่าที่เราน่าจะตกอาจจะไม่ต้องเคลื่อนอาจจะนานนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ